ในผู้ใหญ่ก็จะมีการสูญเสียการได้ยินเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมา ก็จากการทำงาน เช่นโรงงานอุตสาหกรรม สถานประกอบการ สถานที่ซึ่งมีเครื่องจักรทำงานมีเสียงนะคะ เราจึงมีการตรวจวัดการได้ยินในคนทำงานที่มีเสียงดัง และเกิดเป็นกฎหมายขึ้นมาว่าพนักงานนะคะที่ทำงานในสถานประกอบการที่มีเสียงดัง จะต้องตรวจการได้ยินก่อนเข้าทำงานและทุกๆปี เพื่อว่าถ้าเขาเริ่มมีการเสียการได้ยิน เซลล์ประสาทเริ่มบกพร่อง ก็จะได้เป็น noise notch หรือมี notch การได้ยินจะตกณจุดเสียงสูงที่รับเสียงดังนั้น เห็นชัดเจน ซึ่งจะแตกต่างจากคนสูงอายุที่กราฟจะลงเอียงๆแต่คนที่ทำงานในโรงงานกราฟก็จะเป็น notch นะ เป็น notch เหมือนถูกอะไรมากระแทกนะคะ เพราะนั้นคนกลุ่มนี้ทำไมเราต้องตรวจ เพราะว่าการที่เราตรวจค้นแต่เนิ่นๆ เราก็จะแก้ไขได้แต่เนิ่นๆ เช่นเปลี่ยนสถานที่ยืนทำงาน หรือว่าใช้เครื่องป้องกันเสียงอุดหู ซึ่งปัจจุบันนี้สถานประกอบการทุกแห่งจะต้องให้ที่อุดหูกับพนักงานทุกคน